เวลากินนมข้นกระป๋องนี้เนี่ยเจาะกันกี่รูครับ แล้วเป่ามันออกมาหรือเปล่า เรารู้หรือเปล่าครับว่านมข้นสูตรแรกของโลกเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อช่วยเด็กๆ รวมถึงนมข้นตามะลิเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อช่วยเกษตรกร เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของริวเก้าสิบกับเพลินดีมีตำนานแล้วผมตัวยุ่งนะครับ เพื่อนๆครับ มีใครเคยเข้าครัวไปแอบกินนมข้นเหมือนผมบ้างครับเนี่ย และเมื่อพูดถึงนมข้นหวานเนี่ยแบรนด์หนึ่งที่ผมเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งในใจของหลายคนเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นนมตรามะลิใช่ไหมล่ะครับ โดยนมตรามะลิเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตจากนมที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน และนอกจากนมข้นหวานแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากนมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นนมข้นจืด นม ยู เอส ที หรือแม้กระทั่งนมผง แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าจุดเริ่มต้นของนมตรามะลิเกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร รวมถึงนมข้นหวานสูตรแรกเนี่ยก็ทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ แล้ววันนี้เพลินดีมีตำนานเนี่ยเลยจะขอพาทุกท่าน ย้อนกลับไปดูถึงจุดเริ่มต้นกันหน่อยนะครับว่านมตรามะลินั้นมีที่มาอย่างไง แล้วทำไมนมตรามะลิเนี่ยถึงอยู่คู่คนไทยมาได้ถึง หกสิบ ปี ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อ กด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย ก่อนที่จะไปดูถึงจุดเริ่มต้นของนมตรามะลิกันเนี่ย ผมขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูถึงจุดเริ่มต้นของนมข้นกันก่อนนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหกนู่นเลยแหละครับ ในตอนนั้นนมวัวเนี่ยสามารถบริโภคแบบสดๆได้เพียงอย่างเดียว และการขนส่งสินค้ารวมถึงการขนส่งปศุสัตว์อย่างวัวเนี่ยก็ยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะครับ เพราะในยุคนั้นเนี่ยสินค้าจะถูกขนส่งผ่านทางเรือเป็นหลัก และวัวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเพื่อเดินทางข้ามมหาสมุทรจึงไม่สามารถผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพได้หนำซ้ำเรื่องของการดูแลความสะอาดภายในเรือขนส่งเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนัก วัวในเรือโดยสารส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตายจากการติดเชื้อ และเมื่อมีการนำนมจากวัวที่ติดเชื้อเนี่ยมาให้เด็กๆที่อยู่บนเรือได้ดื่มกินกัน เด็กๆหลายคนที่ดื่มเข้าไปเนี่ยก็มักจะล้มป่วยจากการดื่มเพียงไม่นานนะครับ และจากเรื่องน่าสลดนี้มันก็เลยทำให้เกลบอร์เดนนักประดิษฐ์สมัครเล่นชาวอเมริกัน ที่โดยสารอยู่บนเรือลำเดียวกับเด็กๆที่ล้มป่วยเนี่ยมีความคิดที่อยากจะทำให้น้ำนมเนี่ยสามารถเก็บได้นานและสะอาด รวมถึงปลอดภัยต่อเด็กๆ และเมื่อเขาเดินทางกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาก็คิดค้นสูตร รวมถึงพยายามสร้างเครื่องมือที่จะสามารถทำให้นมวัวธรรมดาเนี่ยกลายเป็นนมในแบบที่เขาต้องการ จนเกิดเป็นหม้อต้มสุญญากาศขึ้น ที่จะสามารถไล่น้ำที่อยู่ในน้ำนมออกไป โดยที่นมเนี่ยไม่ไหม้ติดหม้อและยังคงสารอาหารที่มีประโยชน์ และกลายเป็นนมข้นสูตรแรกของโลกนั่นเองล่ะครับ เรียกได้ว่าเป็นนมข้นที่สามารถช่วยเด็กๆในยุคนั้นได้จริงๆล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาดูถึงจุดเริ่มต้นของนมตรามะลิกันหน่อยนะครับว่ามีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไง โดยนมตรามะลิเกิดขึ้นในปีพศ สอง พันห้าร้อยห้า ผลิตโดยบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัด บริษัทที่จัดตั้งขึ้นจากการที่พลเอกสุรจิตจารุเสรณี รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ณขณะนั้นตระหนักว่าเกษตรกรชาวไทยเนี่ยสามารถผลิตน้ำนมดิบได้จำนวนมากในแต่ละปี แต่ไม่มีบริษัทผลิตภัณฑ์นมเพื่อการบริโภคในประเทศ ท่านเนี่ยได้เข้าไปเจรจากับกลุ่มนักธุรกิจชาวไทยและมาเลเซีย รวมทั้งคณะกรรมการผลิตภัณฑ์นมออสเตรเลีย เพื่อก่อตั้งบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทนมแห่งแรกของประเทศไทยนั่นเองล่ะครับทีนี้เรามาดูถึงชื่อแบรนด์ของมะลิกันหน่อยนะครับว่ามายังไง โดยที่มาของชื่อแบรนด์มะลิเนี่ยมาจากการที่หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท ได้เดินทางไปแถวสี่แยกราชประสงค์ แล้วพบกับผู้คนที่นำพวงมาลัยดอกมะลิ มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงคิดนะครับว่าชื่อมะลิเนี่ยน่าจะเป็นชื่อที่เหมาะสมสำหรับสินค้าของไทย เลยนำชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อของแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์แรกของบริษัท เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบริษัท โดยมีการดัดแปลงโลโก้เรื่อยมาตามยุคสมัยนั่นเองล่ะครับซึ่งนอกจากนมข้นหวานแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปี นมตรามะลิเนี่ยมีผลิตภัณฑ์จากนมชนิดอื่นๆมากมายไม่ว่าจะเป็น นมข้นจืดที่วางขายตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นมผงชนิดเต็มมันเนยในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นมกล่องแบบ ยู เอส ที ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และในปัจจุบันก็ยังมีการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น นมข้นหวานแบบหลอดบีบอันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะฮะ คือถ้าเราเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างเราเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือแบบกระป๋องที่เวลาจะเปิดทั้งทีเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์เปิดกระป๋อง หรือว่าถ้าแบบง่ายๆไวๆเนี่ยก็จะใช้มีดหรือว่าอุปกรณ์ที่มีปลายแหลมเนี่ยเจาะรูกระป๋องทั้งสองด้านที่ตรงข้ามกัน แล้วเมื่อเวลาเปิดกระป๋องแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเราจะไม่มีทางที่จะปิดมันได้กลับไปเหมือนเดิมแหละครับ เลยต้องมีวิธีการเก็บรักษานมข้นให้ไกลจากศัตรูตัวฉกาจอย่างมดที่จะมาขึ้นนมข้นของเรา ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีวิธีเก็บง่ายสุดก็คือการเก็บเข้าตู้เย็น ซึ่งปลอดภัยจากเจ้าพวกมดแน่ๆแหละครับ แต่ทว่าเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของความหนืดและความข้นที่มากจนเกินไป อาจจะทำให้ใช้งานไม่สะดวกมากนักมิวายเนี่ยจะต้องนำมาเป่าทุกครั้งไป และถ้าหากไม่อยากให้มันเหนียวจนเกินไป วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเก็บในอุณหภูมิห้องแหละครับ แต่ทว่ามันก็อันตรายถ้าหากว่ามีมดมาตอมแหละครับ จึงต้องแก้ปัญหาโดยการนำเอาถาดน้ำมารองเอาไว้ เพื่อไม่ให้มดเนี่ยเข้าไปที่กระป๋องนมข้นของเราได้ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันกับการใช้ถ้วยใส่น้ำไว้ที่ขาตู้กับข้าวแหละครับ เพื่อป้องกันมดมาตอมอาหารของเรานั่นเองแหละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของนมตรามะลิแบรนด์อันดับหนึ่งทั้งด้านยอดขาย รวมถึงแบรนด์อันดับหนึ่งในใจของหลายคนแหละครับ เพื่อนๆแหละครับ ชอบกินนมตรามะลิกับอะไรกันบ้าง รวมถึงมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับนมตรามะลิกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ